ลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับในหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับในระดับชั้นม สอง เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมนะครับในเรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว สิ่งที่ครูเป็นห่วงก็คือยังมีนักเรียนหลายๆคนนะครับที่ยังค้างหน่วยการเรียนของภาคเรียนที่หนึ่งอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ทำการซ่อมเลยนะครับถ้านักเรียนไม่ทำการซ่อมเนี่ยมันจะมีผลต่อการ เรียนในระดับชั้นม สาม นะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาติดต่อเข้ามาติดตามงานบ้างนะครับเพราะมันจะเป็นผลกับนักเรียนเองอย่างที่เราทราบนะครับว่าในภาคเรียนที่หนึ่งอย่างเช่นสาระเพิ่มเนี่ยครูเป็นคนสอนนะครับส่วนในภาคเรียนที่สองเนี่ยเป็นคุณครูเปิ้ลพิบูลเกตทัศน์นะครับฉะนั้นการซ่อมการแก้เนี่ยเดี๋ยวจะส่งผลต่อตัวนักเรียนเองนะครับว่าสับสนว่าต้องแก้กับใครหรือต้องแก้อย่างไร นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ติดต่อกลับมาบ้างนะครับ อ้าวสำหรับตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนในวันนี้นะครับ คือการอธิบายกระบวนการผุพังอยู่กับที่การก่อนและ การสะสมตัวของตะกอนจากแบบจำลองรวมทั้งยกตัวอย่างผลของกระบวนการดังกล่าวที่ทำให้เกิด กระบวนการนี้กับผิวโลกนั่นเองนะครับ ความสำคัญของดินนะครับ ถ้าพูดถึงหัวข้อนี้ละ จะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านให้ความสำคัญกับดินและทำให้เกิดวันสำคัญขึ้น ในวันที่ห้าธันวาด้วยอีกหนึ่งวันก็คือวันดินโลกนั่นเองนะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะครับต้องอาศัยดินในการยังชีพและเจริญเติบโตสำหรับมนุษย์แล้วดินเป็นแหล่งที่มาของปัจจัยสี่นะครับเพื่อดำรงชีพ เพราะเราได้อาศัยดินสำหรับปลูกพืชที่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคนั่นเอง นะครับ หน้าที่และความสำคัญของดินที่มีต่อการเจริญเติบโตของพืชและเกษตรกรรมสรุปได้คร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นครูขอสรุปเลยเนาะ ธาตุอาหารในดินนะครับที่มีความจำเป็น หลักๆเลยนะครับมีด้วยกันอยู่สามตัวก็คือ N P K N มาจากใครอะไรครับไนโตรเจน นะครับ P ครับ ฟอสฟอรัสนะครับ K เนี่ยคือโพแทสเซียมนะครับซึ่งสามตัวหลักเนี่ยสามธาตุหลักเนี่ยมันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่ว่าจะเป็นบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผล นั่นเอง นะครับ ดินทำหน้าที่เป็น ที่ให้รากนะครับได้ยึดเกาะยึดเหนี่ยวนะครับเพื่อสร้างลำต้นหรือ ผลิตผลิดอกออกผลทำให้ลำต้นเนี่ยแข็งแรงขณะที่พืชเจริญเติบโตนะครับ ดินเป็นแหล่งให้ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ดินเป็นแหล่งเก็บกักน้ำหรือความชื้นในดิน ดินเป็นแหล่งที่ให้อากาศในดินนะครับที่รากพืชใช้ในการหายใจ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเลยนะครับ จะมีกิจกรรมคำถามอยู่ นะครับอยากให้นักเรียนรีบทำและรีบส่งแล้วก็ยังจะย้ำเหมือนเดิมนะครับอยากจะให้นักเรียนในระดับชั้นม สอง ติดต่อกลับมาบ้างนะครับสำหรับการการซ่อมการแก้ นะครับในหน่วยการเรียนและก็เนื้อหาการเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ